สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Sanya ครับผมนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ กองทุนธนาคารขยะนะครับของ บ้านเจริญไพศาลนะครับตำบลดงเหนือเรานะครับ อันนี้ก็เป็นการฝากครั้งครั้งแรกของปีหกห้านะครับ นะครับวันนี้ก็ รู้สึกว่าคึกคักนะครับมีสมาชิก นะครับ ให้ความสนใจมากพอสมควร นะครับมีขยะเข้ามานะครับฝาก กับธนาคารนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้เราจะมาชมนะครับขยะ นะครับที่เอามาฝาก นะครับ หนาหูหนาตาพอสมควรนะครับ นะครับเยอะ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ หนาหูหนาตานะครับ สำหรับขยะที่เอามาฝาก นะครับ นะครับเป็นคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการ
เอาไปเฮ็ดรอบดีด้วยเนี่ย
เขียนซื้อเขาก็มาถือได้ไหมหาซื้อได้
เห็นรอยยู่ยู่ยาง
อัน อันนี้อันนี้อันนี้ก็เอามาเข้าธนาคารมาเนี่ย
เอออันนี้
นี่
เอาอยู่แต่ว่าบ่ให้เอาเขาอยู่เขาเขา
ว่า
ซื้อยางเส้นนี้ใส่ซื้อยางเส้นนี้หน่อยมาใส่ รอยยู่ยู่ยางก็ดีไปเลย
ตัวไหน ตัวใหญ่ๆบ่ ตัวนี้มันเบ้ามันหลวมมันบ่ บ่ เบ้าหลวมเลยตัวนี้ เบ้ามันหลวม
เบามันรวมสามสร้างเลยเอามามาเฮ็ดน้ำสร้าง
น้ำสร้าง
ขายด้วย
นี่คัดจะเอาตัวนี้คัดจะเอาตัวนี้เอา มาออก
ว่า
เออมาออกตัวนี้นะ
เอากระลงมือกัน คือบ่ล้อนั้นมาใส่ล้อนี่
บ่เดี๋ยว เดี๋ยวเงินก่อนเดี๋ยวเอาตัวนั้นเอา มันใส่หรอก
อันนี้ก็แม่นบ่เลย
ตัวนั้นแม่นอยู่เอาไปใส่บ่
แม่กันเมื่อเมื่อนำพันกัน
ครับ นี่ก็บริ นะครับ
บุตรีมาลงชื่อแม่ไปล่ะโสเมจิ สุภาพร
ของใครนี่ อันนี้ของใครนี่ ฮะ คำสิง คำสิงนี่เอานี่เมื่อน้ำแน่นี่ ตัวนี้ตัวนี้บ่เอาได้นี่ กระบุตตัวนี้บ่เอา มันมันบ่แม่นมันบ่แม่นอันนั้นอย่าง
บุตรพรมเนี่ยนะนะไปเขียนในหนังบุตรพรมนะ ไปเปลี่ยนนามสกุลให้เขาแล้ว
ผู้ใดจะเล่นข่าว
คือว่าจะเลิกควานมันแล้วสารสัน
ยายบุตรการข้ามมงคุณเด้
เอายายบุตรพี่จะมีคำมงคุณเอานาคนาคพรมเพน
พรมเพน
เออนาคนายนาคพรมเพนนะ
จะบอกเขียนหลายคนคักนะ
มันไปใส่บุตรพรมให้ เมียกูย่านบักอันนี้ได้หลายนามสกุลอยู่
ข้าช้างด้วยพรมเพนบ่ เออ
เปลี่ยนแต่เขาไปเบิดนะ
หันหันยายบุตรแล้วกัน คำมงคุณ โอ้
ไปยายบุตรเลยสิไปคำมงคุณ
คำมานี้
เออกับคำมานี่สิไปคำมงคุณ
คำมานี่
คำมงคุณมันก็เป็นยายคำมงคุณ
เออ คำมานี่
งงอะไร
อยากกินน้ำ ให้ลูกไปซื้อให้จ้ะ เอาอยู่บ่
ซื้อน้ำกินน้ำไม่ได้ไปกินน้ำ
ไปเอาอยู่พุ่นหลายๆมึงเงินเงินไหน เงินได้
อันนี้อันนี้เขาบ่ซื้อได้นี่
ฮะ
อันนี้เขาบ่ซื้อ
แม่นบ่
กดนี้เขาไม่เอานะครับ
เขาก็ว่ามันซื้อเขาก็เลยว่า
ของไผ
ของไผ่บ่นี่
เขาไม่ใช่กุศล แก้วขาว
ถ้าเราไปกินจังไดก็ดอกกระเดีย
เขาลงเป็นแผง เขาลงเป็นแผงกวดสีเขาไม่รับสักสีเลย
เขาบ่รับเลยสีนี่บ่รับจักสี ของผู้ใดนี่
ไม่ใช่กุศล
กวดน้ำ
ในพิมพ์เฮาจังอันเทออกแล้วก็ เอาแต่ตัวนี้กรอกใส่ถุงเพิ่นเอาขึ้นถุงเพิ่น
ยันฮีตัว
ยันฮี
เขาสั่งมาเป็นแผง
ของอีเบา
เนี่ยครับ
เบามันกินน้ำ
น้ำวิตามินยันฮี
อย่างนี้ ธนาคารไม่รับ นะครับ
มันเป็นอะไร
สรุปไปเอาหน้ามาสรุปไป
มันเป็นขวดอันคล้ายๆขวดน้ำ
มันมันมีสีมีสีแล้ว รีไซเคิลเขาไม่รับ ถ้าถ้ารับก็ราคาถูกถูกแล้วตอนนี้ทางร้านเขางด งดซื้อ
น้ำแพ็คหน่อย แพ็คหน่อยยกคนละขวดคนละขวด
ไปกินน้ำแพ้กันละดีแล้วกินบ่ได้หาแก้วยาก เออเขาไปยังเขาบอกไปกินน้ำเด้อขนม
ยาโบราณมันสิเก็บไว้อยู่ย่ายเก็บไปขายให้ไผพุ่น
นี่ยังเกาะ
รถจากนั่นก็มา
ยาโบราณ
เลย
ทั้งโยกโบราณทั้งสแตนเลสเนี่ย
อ๋อ
โอ้
มันหาอะไร
ยาโบราณ
มันหาอะไรยาก
บ่เราสิเก็บไว้รักษาไว้ความหมายคืออนุรักษ์
ย่าย
อ๋อ
ย่ายเอาไป เผลอแป๊บเดียวเอาเก็บไว้แต่ย่ายเอาคนไปรถอันอันเขามาแลกถ้วยแลกกันเอาไปแลกถ้วยเพื่อ
เรามี เรามีหมองเขาไปซื้อแล้วเอา
แลกถ้วยวัดเลย
มันสิคัดง่ายอยู่เพราะว่ามีแต่ขวดนอกนั้นเทร่วมกันได้เลย
แลกก็ขายรถผู้ใดสิขายก็ได้เอาเงินมาเขาก็ได้
มันเป็นพลาสติกอ่อนเด้ ขายแล้ว มันมันหก
ใช่
เขาบอกเขาไว้ย่ายเก็บ เรียบเออเบ็ดเล็กเบ็ดยังเก็บงานน้ำมือนั่น
ดีตัวยายทำความสะอาด
ย่ายมันเก็บเรียบ
มืออะไร
ถามผู้ว่าหรือว่าให้
ว่าว่าเป็นหกหนู
อะไรหรอกถ้าเราไม่รู้
เพราะ เขาเขามาเอาเมื่อเขามาเอามือนั่นเด้มือวันที่สองเนี่ย เขามาแล้วปั๊บนี่คัดออกคัดออกยังว่าเหลืออยู่หันสองสอบนั่น
อีหยังเนี่ยน่ะ
ที่ไปเผาอะฮะ
อีหยังเดือนหยัง
เหลือขวดสีนี่เหรอ เหลืออีกสองสอบ
อันเมื่อนั้นบ่ได้เอามาได้ขวดขวดสีเป็นขวดสไป ของแม่ใหญ่สุขาบุตรพรหม
เงินงานเพิ่นเด้
เออ
เก็บมาตะวัดก็เก็บ
วัดน้ำน่ะเงิน
นั่งเก็บมาตะวัด
เงินงานน้ำเหรอ เงินงานงานเราหลายมือเด้ เราก็เก็บเงินงานเรา
เอาว่าไงนะหน้ามื่อนี่
ฮะ
ยังไม่ได้กินข้าวสักคำเลยนะ
ห้าสิบ ห้าสิบอะไรเดียวห้าสิบเอ็ด
เมื่อนั้นหาที่สาม
เออลง
ไม่ได้กินข้าวได้หนิ
มันลง
นั่น เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เรียกได้ซื้อให้ไงไปเขียน
ดูดูให้หน่อย
ห้าสิบเจ็ด
ลง ลงหนึ่ง
แม่ไม่ได้
<laughs> โอ้ <laughs> ว้าวนี่นี่มันกับข้าแล้ววะ
เอาก็เป็นอดีตดากเลยเขาเป็นอดีตดาก ของยายของยายอันเอาเขียนให้หน้านะพ่อน่าจะเอามาให้เรื่องมาผลนะลง เอารอด ไปเลย
เอาได้ยี่ห้อเจ้า
พอเดี๋ยวเอามาให้ยายกิน เจ้ากันกินเลย กินข้าวอยู่หันไม่เขาเขาสองตีบแต่ว่าเขาจ้างตีบเอามาเต็มเงินคุณน่ะ
เรื่องอะไร
นี่เรียงกันเลขที่อะนะนั่นจะเฮ็ดคือนี่อะนะเห็นบ่ของลงเหนือนี่ นี่สมาชิกร้อยสี่คนแหละ
ได้แล้วบ่ เออ
คือจังนี่เห็นบ่ฝากสามร้อยนั่นก็สิเขียนจังซี่อะนะจังซี่ไว้อะนะเงินยามมันมามันจังหาง่ายอะนะเออของเขาเจ้าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่จังซี่ในนี่บางเทื่อเฮาบ่เปิดหาเฮาเบิ่งในหันก็แล้วจังซี่นะเออ
เออ เรียกตามมา เออแม่นหั่นล่ะเฮาว่า
เออนี่ ตัวนี้ของ หนึ่งหอดเก้าสิบ
ของบ้านเฮามันอันหลาย
เออ นี่เก้าสิบสาม
บ่บ่รับ
ของบ้านเฮา
เออ บ่รับ
ต่อด้วยของบ้านท่าสร้างข้างหลัง
หัวลาดที่กับเปิดดูว่า
ของท่าสร้างนั่นก็เขียนแล้วแล้ว
ของผู้ใด
รับลูกน้องบ่บ่รับ
ยังแต่ของบ้านเฮาของผู้ใดบ้านนี้บ่ได้ลงสมาชิก
เออบ่รับเออ
นี่บ่ได้ลงสมาชิกนี่นวลคำมณีนี่เขาเจ้าบ่ลง
เขาบ่รับเลยมาถาม
อืม
ลงเศร้าพนักกิจแต่ว่าเขาเจ้า ลงอ่านซื่อๆนี่กับผู้หนึงนี่บอกให้เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
ไม่เนี่ยสมัครใหม่
กีฬาสีหาโคตร
ผู้มาสมัครเป็น
อืม
รับ
ลูกน้อง
บ่ทันเฮ็ด
พนักงาน
พนักงาน
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าคุ้มครองเลยบ่ทันคุ้มเด้อนี่
มันจะโคกยังมา
อืม
เพราะว่าบ่ทันเฮ็ด
มาอยู่
ผู้ใด
ของพญาที่ว่าสีหาโคตร
อืม
อ๋อที่ว่า
ที่ว่า
อืม
นั่นเป็นแค่สมาชิก
เขาเจ้าบางคนเขาเจ้าคือพ่อยีนมเพิ่นเข้าใจว่าเพิ่นเอามาลงเทื่อเดียวเพิ่นได้คุ้มครองเลยบ่ได้คุ้มครองเด้อก็เลยว่าเพราะบ่ทันหักเพราะว่าของเพิ่นบ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้า
บ่แม่น
ก็บอกข้าเจ้า
นี่เห็นบ่พนม
เฮาเฮ็ดคือฌาปนกิจใหญ่น่ะใหญ่
มันก็มีวันที่เขามาลงอยู่แต่ว่า
เออ
เฮ็ดจังซี่แล้วจัง
นั่น
ฮะ
กำหนดเท่าไหร่กำหนดกี่วัน
อะไร
เฮาเปิดนี่ก็ให้มาเฮ็ดนี่
นั่นแหละกำหนดกี่วันจังให้เขาอ่ะคุ้มครอง
ไม่มีกำหนดคือคนเสียชีวิต
คนคนที่สมคนที่สมัครใหม่นี่คือคือหกเดือน
อืม
โอ้
หกเดือนโอ้
ครับ
โอ้คน
ถ้าหนีคนเสีย
ครับสมัครใหม่ช่วงนี้นะให้หกเดือน
หกเดือน
ให้โอกาสเลยเด้เนาะ
แต่ว่าสมัครสมัครอันอันคนเรียนอันนั้นคนที่เป็นเจ้าอันนั้นแล้วนี่คืออันนั้นก็คุ้มครองเลย
แมน อ่า แมนหก
แม่น
โอ้
หกเดือน
ของของน้าเฮานะอันนั้น
เอาพักจากเกลือ
ไอตอนตอนเขาตอนเขาเปิดที่แรกนั่น
ไผ
ให้เลย
คนที่เออ คนที่อันนั้น
มาโอ้ยหักสามเพียง
อันนี้มันมันที่หลังแล้ว
ซาแล้ว
ซาแล้ว
มันก็บ่ทัน
เออ
แล้วมาหลาย
พอมันก็เอาเปรียบพวก
แม่น
หมู่เลยเนาะ
สมัครใหม่เนาะแต่
แมน
ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบ
ว่าไอ้คนที่สมัครแล้วแต่ว่าเอาลูกทีมลงหันได้เลย
สบายใจ
ลูกทีมจังว่าจังสี่เลยล่ะ
เออ โอ้ย
มันจังจะรู้นะ
เฮา เวลาเวลาคนอีกคนมาสมัครเขาก็เขียนมือเบื้อมันที่ไว้ไว้
เออเออเดี๋ยวเตรียมเขียนวันที่ได้หัวไว้ที่สมัครนะแต่ละคนแต่ละบัตร
อืม เพราะเพราะว่าเขาเขาสิตรงกำลัง
เวลาเราสมัคร
ไม่ใช่อ้วนแล้ว
กัน
แล้ว
มาเบิ่งเงินเรามีจักบาท
บางคนว่าโซ่ๆแล้วจังมันสิมาเข่าสินะ
ที่เพิ่ง
เออ
ลูกทีมกับผู้เดียวนั่นบอกว่า
ให้เล่าคน
แมน
หยัง
หมกไก่ แม่หมกไข่
แม่ห้อมกินข้าวหรือว่าจะพามากินข้าว
ตั้งเลยเด้
กินไก่
เป็นโรคนั้นคือเป็นโรคเป็นโรค ยายข้าแล้วเอามาเขา
เอาให้ได้เด้อเด้อผู้ใด
แล้วกินข้าวแล้วกินมาตั้งเงินแล้ว